ดาราหนุ่มโพสต์แซบหลังพิธาทวงสัญญาและโดนจับจิ้นก้อยอรัชพร กลายเป็นเรื่องร้อนในวงการบันเทิงขึ้นมาทันที เมื่อทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปออกรายการใหม่ของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมและได้ทวงสัญญากับก้อยอรัชพร ที่เคยบอกว่าจะพาไปกินซอยจุทำเอาแฟนคลับหลายคนอดลุ้นไม่ได้ว่าจะมีโมเมนต์จิ้นๆเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่แล้วนักแสดงหนุ่มมาดเซอร์อย่าง เฟยภัทรเอกแสงกุล น้องชายคนสนิทของท็อปทศพล ก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีโดยได้แชร์ข่าวนี้พร้อมข้อความว่าไปต่อท้ายคิวมีพี่ผมต่อคิวมาก่อน ขณะที่จ่ายไทยทศมิตรก็เข้ามาเสริมทัพด้วยการคอมเมนต์ว่า อย่าเรียกว่าต่อคิวหมอนั่นเขาจ่อเลย ซึ่งเฟยได้ตอบกลับไปอีกครั้งว่า หัวแถว งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับคู่จิ้นท็อปก้อย ที่เคยลุ้นกันอยู่แล้วยิ่งได้ใจไปเต็มๆ เพราะเพื่อนๆของหนุ่มท็อปออกมาช่วยชงแบบออกนอกหน้า แถมยังเชียร์กันสุดพลังจนแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างให้เรือลำอื่นๆได้เข้ามาเทียบท่าเลยทีเดียว โดยเฉพาะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มท็อปเคยออกอาการเขินจัดจนต้องยกให้ก้อยเป็นสาวในสเปคมาแล้ว ต้องจับตาดูว่างานนี้หนุ่มท็อปจะปล่อยให้เพื่อนๆชงอย่างเดียว หรือจะรุกหน้าสานสัมพันธ์กับสาวก้อยอย่างที่แฟนๆเชียร์กันหรือไม่ คงต้องรอติดตามกันต่อไป